เวลาเขาถึงเขาด้วย
ชอบมากเลยชอบซีนที่พี่กันกระโดดลงน้ำมากเลยครับ
นั่นมันซีนโลมา
ก็คือถึงกับสั่นเอาจริงๆ
ใช่
ทำไมสั่นทำไมอาสั่นทำไมอยากรู้อาสั่น
ไม่คือพอถ่ายเสร็จแล้วก็รู้สึกแบบว่า ปวดท้อง ปวดท้องไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
มันตื่นเต้นมันแบบเป็นความรู้สึกที่แบบ มันไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ
คือมันอธิบายยากค่อนข้างยากเพราะว่าขนาดเราถามเขาเรายังสั่นเลยอ่ะ ทุกคนสั่นไหมคะตอนเห็นซีนนั้นสั่นไหม
มันจะรู้สึกอยู่ข้างๆหูไหมฮะ
เอางี้
ผมพอเวลาเห็น
เราคุยเรื่องคนอื่นบ้างไหม
เดี๋ยวก่อนที่จะอ่าน
อ่ะ
น้องวินไปเสร็จแล้วพี่ขอเอาใบต่อเลยดีกว่า
ใช่แต่ผมเนี่ยคือได้เล่นไปเสร็จแล้วเนี่ยมันอินมาก
อ่า
แล้วมัน เอาออกไม่ได้ เอาสารวัตรออกไปไม่ได้
อ๋อ
จนกระทั่งผม เก็บไปฝัน
ฝันว่า
ผมฝันว่าผมตื่นมาแล้วคุณนอนอยู่ข้างๆผมที่บ้านผม
ที่บ้านเลยจริงๆเหรอ
จริงๆคือผมอะ
ผมใส่ชุดอะไรวันนั้น ผมจำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกคุณ
ผมเริ่มเข้าใจความหมายแล้วฮะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ผมเริ่มเข้าใจความหมายแล้วว่า ฝันที่เป็นจริงเป็นยังไง
เอาอะไรมาจริง ประตูรั้วบ้านยังไม่เคยเห็นเลย ทุกวันนี้
ไม่เห็นอะไรวันนั้นคุณก็ไปบ้านผมแล้ว
คือ อ๋อ เห็นแต่จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูใหม่ ผมว่าพี่กันมีอะไรอยากพูด
อ่ะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเมาส์แต่เรื่องของไบร์ทวินแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เมาส์